ซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ ไม่ได้นำพาทุกท่านมาซ่อมพัดลมนะครับ แต่ก็เกี่ยวข้องกับพัดลมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนช่างก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับสำหรับเนื้อหา เกี่ยวข้องกับขดลวดนะครับ แต่ไม่ได้มาพันขดลวดนะครับวันนี้ <laughs> คือขดลวดที่เราตัดแล้วอะนะครับมันก็จะมีสภาพแบบนี้ใช่ไหม นะครับ ถึงแม้เราตัดแล้วมันเสียมันขาดหมดแล้วนะครับแต่ เราก็อย่าทิ้งนะครับสำหรับคนใหม่อันนี้แนะคนใหม่กันแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนช่างก็น่าจะรู้ดีเพราะว่ามันมีราคา <laughs> นะครับเพื่อนช่าง คนที่เขาซ่อมพัดลมอ่ะเขาจะรู้ดีว่ามันมีราคาสำหรับ ขดลวดนะครับเส้นลวด นะครับดังนั้นแล้วมันเป็นขดลวดทองแดงนะครับดังนั้นแล้วเราเอาไปขายนะครับก็มีราคาสร้างมูลค่าได้นะครับอย่างนี้นะครับอย่างผมก็เก็บเอาไว้นะครับคือสะสมเอาไว้นะครับนี่ ก็น่าจะได้หลายกิโลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราซ่อมไปใช่ไหมเราซ่อมไปเราก็สะสมไปทีละนิดทีละนิดนะครับดังนั้นแล้วคือตอนที่ผมซ่อมพัดลมใหม่ๆอ่ะนะครับอันนั้นตอนใหม่ๆเลยนะครับคือนานๆทีเราถึงจะได้แกะอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็เอาทิ้งบ้างก็มีนะตอนนั้นเราไม่รู้ไงแต่ช่วงพักๆหลังๆมาไม่กล้าทิ้งเลยนะครับได้นิดได้หน่อยก็จะเอาใส่กล่องใส่ลังเอาไว้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเสียเวลาเก็บนิดนึงนะครับ นะครับน่าจะได้หลายกิโลนะครับผมสะสมได้เป็นกล่องเลยอะ่ะคืออันนี้เป็นขดลวดพัดลมทั้งหมดเลยนะครับที่เรา ได้แกะงัดกันมานะครับเพราะว่าเขาก็มีน้ำหนักนะครับดังนั้นแล้วเวลาเราไปขายก็ร้านของเก่าเขาจะรับซื้อนะครับราคาแพงครับแพงกว่าเหล็กแพงกว่าไอ้ทั่วๆไปอะนะครับอุปกรณ์ต่างๆทั่วไปเพราะว่า คือผมก็เคยไปขายนะครับผมก็หิ้วใส่ถุงนี้เลยนะครับเข้าไป ร้าน ขายของเก่าใช่ไหมบอกว่าผมมาขายขดลวดครับขดลวด นะครับ ก็ กิโลนึงน่าจะตอนนั้นผมขายเท่าไหร่ครับเขาให้ผมกิโลละ100กว่าบาท หรือว่า200ไม่แน่ใจนะครับน่าจะ100กว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วมั้งนะครับแต่ไม่น่าจะต่ำกว่า100นะครับเราเห็นเศษขาดผุๆพังๆแบบนี้นะครับกิโลละไม่ต่ำกว่า100เลยนะครับดังนั้นแล้ว เวลาเพื่อนช่างใช่ไหมนะครับ เรา ฝึกหัดซ่อมพัดลมใหม่นะครับเราก็ อย่าทิ้งนะครับอันนี้ก็มาบอกกล่าวกับทุกท่านกันแล้วกันนะครับ เราอย่าทิ้ง เราก็สะสมเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไป ขายนะครับในร้านรับซื้อของเก่าเขาคือเขารับซื้อนะครับเพราะว่าร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยเขารู้นะครับว่าไอ้ขดลวดแบบนี้มันมีราคานะครับมันก็เหมือนกับ เส้นอะไรนะสายไฟใช่ไหมที่กลุ่มโจรกลุ่มอะไรต่างๆที่เขาไปลักสายไฟอ่ะเขาก็เอามันข้างในมันมีเส้นลวดใช่ไหมครับเขาก็เอาไปขายคือมีหน้าล่ะมันมีราคาแพงอ่ะเขาก็เลยมีโจรอาชีพเหล่านี้ก็เลยมีโจรลักสายไฟเยอะนะครับ ก็อย่างของเราไม่ต้องไปลักไปขโมยใครนะครับเราซ่อมก็เก็บสะสมวันละนิดวันละหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่า เจ้าของพัดลมใช่ไหม <laughs> ถ้าหากว่าเจ้าของพัดลมเขาขอเราก็คงจะต้องคืนให้เขาอะนะ <laughs> เพราะมันเป็นของเขาใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เจ้าของพัดลม พัดลมตัวหนึ่งมันก็มีไม่กี่ขดใช่ไหมเขาคงไม่เอาไปขายหรอกเพราะว่ามันได้น้อยนะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจนะครับเราซ่อมพัดลมนะครับเราจะ มีขดลวดแบบนี้นะครับบ่อยๆเยอะๆแล้วก็สะสมเอาไปขายได้นะครับเห็นไหมครับวันนี้คลิปของผมแบบ <laughs> ไม่มีเนื้อหาเลยนะ <laughs> คลิปของผม มาพูดถึงการหาเงินด้วยขดลวดอย่างเดียวเลยนะวันนี้นะครับไม่ได้มาสอนซ่อมอะไรนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับเนื้อหาไม่มีอะไรเดี๋ยวพูดยาวไปเดี๋ยวก็จะ โดนว่าอีกนะครับเนื้อหาไม่มีอะไรแต่พูดยาว ก็โอเคนะครับสรุปแล้ว ขดลวดเก่าๆแบบนี้มีราคากันแล้วกันนะครับ100-200 บาทประมาณนี้แหละต่อ1กิโลนะครับเราก็สะสมนะครับสามารถที่จะเอาไป ขายได้นะครับอย่าทิ้งนะครับโอเคก็จากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ